สวัสดีครับ วันนี้บริษัทนวัตกรรมการเกษตรนะครับ โดยปุ๋ยน้ำนูทริโกรว์ก็มาสวนพี่ยาปุ นี่พี่ยาปุกำลังตัดกระหล่ำดอก
ตัดกระลำดอกอยู่
แม่ ถามหน่อยครับ ใช้ปุ๋ยน้ำนูทริโกรว์แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ดีหัวใหญ่
หัวใหญ่นะครับแม่
เออสวย
ครับ
สวยกว่าทุกปีอีกทุกปีนะหัวเล็ก
สวยกว่าทุกปี นะครับ
ปีนี้หัวใหญ่มาก มาใช้ยาของพี่เขาก็
ครับ
ดี
ราคาปีนี้ดีนะแม่เนาะ
ดีราคาก็ดี
ครับ
ดีขึ้น
ปุ๋ยเม็ดก็ลดลงใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ย
ปุ๋ยเม็ดลดลงค่ะ
ลดลงเนาะ ครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนไปอีกนะแม่เนาะ
ประหยัดต้นทุนแต่มันก็สวย
ครับ
หัวใหญ่กว่าปีที่แล้ว
หัวใหญ่
ปีที่แล้วก็ถูกหัวเล็ก
แล้วหัวเล็กนะแม่เนาะ
ปีนี้หัวใหญ่เราใช้ยาตัวนี้ขึ้นมา
หัวใหญ่มากนะครับแล้วก็จะใช้สูตรหกหกสิบสองนะครับ ที่เข้าเวลาจะเข้าหัวนะฮะ
จะ อ๋อ หัวดี ดีมากนะ
โอเคครับแม่ถือว่าเยี่ยมเลยนะแม่เนาะ
จะเยี่ยมเลยโอ้อย่างนี้เลยแหละเพราะว่ามันดีกว่าทุกปีอ่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
อ่า ปีที่แล้วมันก็ราคาก็ถูกหัวก็เล็กหน่อยนึง
ครับ
นี่ดีมากเลยอ่ะ
ครับผม
หัวใหญ่
โอเคครับแม่
สวยไม่มีมดมีแมงอะไรเลย
ครับ
ยาก็ไม่ค่อยได้ฉีด
ก็พอพืชมันแข็งแรงก็ต้านทานโรคดีใช่ไหมครับพอใช้นูทริโกร
หัวใหญ่ จ้า
ครับ
ต้านทานดีเพราะว่าหัวมันใหญ่แต่
ครับผม ครับโอเคครับแม่ขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ